ข้างนอกฝนตกแรงมากเลยครับ เวลาฝนตกผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับ เวลา พักงานยังไงก็ไม่รู้ มันเย็นๆสบายดีแต่ว่า ก็ต้องระวัง เรื่องไฟดับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ ก็ตอนนี้จะพูดถึง หนังสือที่ผมเคยอ่านตอน ตอนเด็กๆ ก็ จนถึงปัจจุบัน ที่บ้านผมเขาก็เป็นคอหนังสือ แต่ว่าจะเป็นหนังสือ นิยายสมัยก่อนซะส่วนใหญ่เล่มหนาๆอย่างนี้เลย ผมก็ติดด้วยติดตามผู้ใหญ่อ่าน ผมก็อ่านก็คือ นิยายไทยสมัยก่อนก็ดีมากสนุก คนนักประพันธ์เขาก็ประพันธ์ได้ ลึกลับซับซ้อน ที่ happy ก็ happy ที่ ลึกลับก็ลึกลับ อะไรที่ก็มัน ตอนเด็กก็เหมือนเด็กทั่วไปก็คืออ่าน พวก หนังสือไอ้มดแดงหนังสือ ยอดมนุษย์อะไรพวกนี้เพราะว่า พวกทีวีไลน์ทีวีแมกกาซีนซึ่งปัจจุบันรู้สึกยังจะยังอยู่เลยมั้งแต่ผมเคยผมจำได้ว่าเห็นตั้งแต่เด็กแล้วมั้งหัวหนังสือ ชื่อเนี้ย สิ่งที่ น่าจดจำและน่าตื่นเต้นที่สุดในวัยเด็กเกี่ยวกับหนังสือเนี่ยก็คือ วันที่หนังสือออกนะครับ <laughs> วันที่หนังสือ การ์ตูนทีวีเหล่านี้ออกอะ แล้วเราไปตลาดแหละ แล้วเราไป ถึงแผงหนังสือแล้วเห็นมันแขวนอยู่เนี่ย มันเหมือน มี ประกายเพชร ประกายทองเกิดขึ้นเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้เหมือนอาจารย์เฉลิมชัยอะ มันสุดยอดมาก เพราะว่ามันคือตอนนั้นเด็กนะครับก็คือ โอ้โห พอดีบ้านผมก็ไม่มีทีวีก็อาศัยดูบ้านอื่นเอาดูบ้านเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นหนังสือการ์ตูนหรือ หนังสือภาพที่เป็นพวกไอ้มดแดงพวกอะไร ไอ้พวกนี้ยอดมนุษย์เลยเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแทนของ ของความบันเทิงของเด็ก ที่ไม่มีทีวี ช่วงวัยรุ่นพี่ชายผมจะอ่านหนังสือ นิยายฝรั่งแล้วตอนนี้พอโตพี่ชายผมก็โตแล้วเป็นมัธยมก็จะอ่านนิยายหนังสือนิยายฝรั่งซึ่งก็เป็นหนังสือแปลเล่มหนาปึกๆเหมือนกันผมก็อ่านอีกคือพี่ชายอ่านผมก็อ่านอ่านตามเขาอ่านของเขาแหละ มันเหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนมั้งผมก็โตขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เริ่ม อ่านอย่างอื่นผมอ่านหนังสือการ์ตูนเยอะ <laughs> กลายเป็นว่ามาอ่านการ์ตูนแต่เขาก็อ่านคือวัยรุ่นคนก็อ่านการ์ตูนแหละผมว่าแต่ผมจะอ่านแล้วอินหน่อยอ่านแล้วก็คืออ่านไปอ่านมาอยากเป็นนักเขียนการ์ตูนอย่างเงี้ย ก็เลย ตอนหลังก็มา เป็นนักเขียนการ์ตูนอยู่พักหนึ่ง ก็ไม่ได้รุ่งอะไรก็แต่ว่าเป็นงานอะไรเงี้ย อ่ะกลับไปเรื่องหนังสือโอ้ยเดี๋ยวจะเลยไปเรื่องการ์ตูนอีกเดี๋ยวเดี๋ยวจะเป็นคนละ คนละ ประเด็น ในยุคนั้นร้านหนังสือเช่าอ่ะมันยังไม่ค่อยมีแต่มันมีมันมีห้องสมุดสาธารณะนะที่ผมอยู่สมัยก่อนตอนเด็ก ที่อยู่ที่วัดอ่ะ แต่มันเป็นห้องเป็นเป็นโรงเรียนวัดแล้วมันก็มีห้องสมุดที่เขาให้เช่าหนังสือ นั่นแหละนั่นแหละเป็นจุดที่ว่า แม่ผมแม่กับพี่สาวเขาไปเช่าหนังสือมาอ่านไอ้เล่มบึกๆเงี้ย ส่วนพี่ชายก็ทุกคนก็ติดมาติดจากพ่อแม่อ่านแล้วพี่ชายมา อ่าน หนังสือประเภทของตัวเองก็คือนิยายวิทยาศาสตร์ฝรั่งของฝรั่งซะส่วนใหญ่ ก็ happy ผม ผมจำได้ว่าผมอ่านแล้วผมก็เนื่องจากว่า นิยายวิทยาศาสตร์ของฝรั่งเนี่ยมัน จินตนาการเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่ามันล้ำไปไกลกว่าอนาคตล้ำไปไกลกว่าปัจจุบันเวลาเราอ่านแล้วเนื่องจากว่าไม่มี ไม่มีภาพไกด์อยู่แล้วไม่ใช่การ์ตูนใช่ไหมมันก็จะ เราก็จินตนาการไป สุดขั้วตามที่เราต้องการ แล้วก็มันมันสนุกมากแล้วมันก็ดีมากก่อนที่จะมีสิ่ง เร้าอย่างอื่นเข้ามาในชีวิตแล้วก็ สิ่งจำเป็นซึ่งอย่างคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ทุกวันนี้ที่ที่เด็กทุกวันนี้ก็โตขึ้นมาเกิดมาก็เห็นคอมพิวเตอร์เจอคอมพิวเตอร์เล่นคอมพิวเตอร์ แล้วในคอมพิวเตอร์มันมีทุกอย่างแต่ว่า feel feel มันไม่ได้การอ่านหนังสือ ผมพูดได้เต็มปากทั้งนั้นนี่ไม่ใช่หนอนหนังสือคืออ่านหนังสือ ถ้าได้อ่านจาก หนังสือจริงๆจะให้ความรู้สึกดีที่สุดได้มั้ง สำหรับผมนะแค่ผมคนอื่นอาจจะแต่ว่า สิ่งเหล่านี้มันก็จะหายไปตามเวลาแหละเพราะว่า เทคโนโลยีมันพาไปมัน แท็บเล็ตแท็บเล็ตอะไรก็มาผมก็ลองอ่านจากแท็บเล็ตดูแล้วก็ ยังฝืนอยู่แต่มันก็ ผมไม่ได้กำหนดอุตสาหกรรมไง ในไม่ช้าเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีการต้องปรับตัวให้ชินแต่อยากจะบอกว่าอ่านหนังสือจากสมุดจากหนังสือจริงจากกระดาษจริง มันไม่กดดันอะไรเลยมันแค่หนักเฉยๆแต่ อ่านจากแท็บเล็ต มีปัจจัยหลายอย่างที่ทุกคนจะต้องเจอก่อนที่จะปรับตัวไปสู่ยุคอนาคต ก็คือ มัน ผมว่ามันไม่ค่อยสบายตา แต่ก็อีกนะเพราะมันมีมันมีเทคโนโลยีที่ทำให้สบายตาได้แล้วก็ในอนาคตคงแพร่หลายโอเคกลับมาเรื่องหนังสือ ตอนนี้มีอยู่สองเล่ม หนังสือไทยเล่มนึง ก็เป็นของคุณวิกรม อ่านแล้วเพลินดีครับ เพราะว่าเขาเดินทางไป อ่ารอบๆเอเชียเนี่ย ไปต่างประเทศแล้วก็ไป อ่าจัดขบวนคาราวานไปเองเลย แล้วก็ ผมว่าบางคนก็คงคงรู้มั้ง บางคนก็คงจะเคยอ่านหรือว่ากำลังอ่านอยู่ อ่าอ่านแล้วเพลินมาก <laughs> เหมือนกับเรา เหมือนกับเราได้ อ่าไปกับคุณวิกรมเองเลย สิ่งต่างๆที่เกิดมาใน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 โลกอะใน ที่เราที่เราวิวัฒนาการมา อะไรที่มันอยู่นานแสดงว่ามันเหมาะสม อะไรที่มันตายไป แสดงว่ามันไม่เหมาะ หรือ ถึงจุดจุดหนึ่งอายุถึงอายุขัยมันมันก็ตายไปเหมือนฟิล์มอย่างเงี้ย ตายไปเพราะว่ามีดิจิตอล digital image เข้ามา เป็นภาพดิจิตอลกล้องดิจิตอลอะไรพวกนี้ฟิล์มตายเลยตายแบบ สูญพันธุ์ในไม่ช้านี้แหละ ถ้าอุตสาหกรรม โรงฉายหนังเปลี่ยนเป็นเครื่อง ดิจิตอลโปรเจคเตอร์เมื่อไหร่เนี่ย ฟิล์มตายหมด ตอนนี้ที่เขายังใช้อยู่เพราะว่า ไม่ใช่เรื่องต้นทุน มันเป็นเรื่องทั้งองค์ทั้งอุตสาหกรรม เขาไม่สามารถจะไอ้นี่มันได้เอ้ยไปเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย